กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับโอ้ก็มาวันนี้ไข่ปลานะพี่นะ มีนี่เหมามาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวแบบเร็วๆนะฮะเพราะว่ามีค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเวลามันจะตัดประเด็น <laughs> เปล่าขี้เกียจตัดโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ไข่ปลานะมีหลังยันมีหลังพัดยศนะวันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะครับเป็นมหาชนวนนะ ติดมา นี่ สีลุ้งน้ำเงินค่อนข้างสวยงามนะผม ชึบ ให้ดูนี่จมูกสวยนะฮะ นี่ต่อโค้ด100 ปีอันนี้เป็นบล็อกนี่ บล็อกทองคำด้วยนะ มีดาวด้วยมีดาว อันนี้ด้านหลังนะครับผม อ่ะแบบเร็วๆนะอันนี้ก็ มีตำหนิตรงนี้มันเหมือนเป็นที่บล็อกนะย่นๆหน่อยนะครับ ตามนี้ไป เหมามานะฮะแล้วก็ ติดมาด้วยก็มารีวิวแบบเร็วๆนะครับผม โอเคต่อไปมาแล้ว เอาเป็น ลัง นี่แยกก่อนเป็นกล่องแดงกล่องน้ำเงินนะกล่องแดงคือลังลุ้นนะกล่องน้ำเงินคือลังชนวนนะ โอเคส่วนอันนี้เป็นเหรียญแจกนะผม เหรียญแจกนี่น่าจะเหรียญแจกในพิธีนะฮะเป็นกล่องเหลืองนะครับ นี่ อันนี้เป็นไข่ปลา65นะครับ ทองแดงรมดำ จมูกสวยนะครับ ก็ดำๆดีนะฮะนี่ด้านหลังนะครับผม จะมีตอกดอเด็กแล้วก็ตอกว่าแจกไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ รมดำนะครับก็สวยงามนะรู้สึกจะมีประมาณ 1,000-2,000 เหรียญประมาณนี้นะไม่จำไม่ได้จำไม่ <laughs> ประมาณนี้โอเค เอาลังลุ้นก่อนแล้วกัน ชนวนเดี๋ยวค่อยนะฮะ ลังลุ้นมีอะไรบ้างนะครับวันนี้มีทองเหลืองครับผม นี่มีทองเหลืองสีสวยเต็มองค์นะฮะ มีทองเหลือง ลงยาน้ำเงินแดงนะครับมา1องค์194นะครับ มี ทองเหลือง302มาอีก1องค์นะครับนี่มีทองเหลืองเต็มองค์นะ นี่เต็มองค์มี2องค์นะครับ แล้วก็ อันนี้ ทองเหลืองลงยาน้ำเงิน1องค์ จมูกสวย อ่ะบอกราคาไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ จะได้แบบเร็วๆนะรอบนี้ได้มาค่อนข้างเบานะก็แบ่งๆไปนะพี่นะได้มาเบาปล่อยเบาได้แพงปล่อยแพงครับผมตามนั้น อ่ะทองเหลืองเต็มองค์นะครับมีอยู่2องค์ นะเลข302กับเลข172นะครับอุ๊ยต่อโค้ดไม่เหมือนกันด้วยนะเนี่ย อุ๊ย เหมือนจะเป็นบล็อกคนละบล็อกหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่คนละบล็อก <laughs> เป็นหลังยัน เพิ่งสังเกตเป็นหลังยันกับหลังพัดยศ ต่อโค้ดศาลาด้วยตรงนี้เอ้ยไม่ใช่โค้ดดอกบัวนะ อันนี้ทองเหลืองเต็มองค์เอาใหม่ เป็นเต็มองค์ลงยันมีหลังยันกับหลังพัดยศนะฮะก็นึกว่าบล็อกไม่เหมือนกันนึกว่าเป็นบล็อกทองคำ นะฮะมี2องค์นี้เอาคู่นี้นะ เพราะว่าไหนๆก็เป็นตอนแรกว่าจะแยกนะไหนๆก็เป็นแบบทั้งหลังยันแล้วก็พัดยศแล้วทองเหลืองคู่นี้เอาไป800 บาทแล้วกันนะฮะ คู่ละ800นะทองเหลืองอ่ะจบ ขายยกคู่นะพี่นะเพราะว่าไหนๆมันก็ มาเป็นหลังพัดยศหลังยันแล้วนะ โอเค ลมดำเมื่อกี้นี่ ลมดำเมื่อกี้นี่หลังอะไร อ๋อหลังยันนะผมลมดำหลังยันอันนี้เอา800พอลมดำนะฮะอ่ะไป มีทองเหลือง นี่ มีทองเหลืองลงยาน้ำเงินนะครับผม นะ มีทองเหลืองลงยาน้ำเงินอุ๊มีตอก โค้ดศาลาตรงอก นะเพราะว่าลงท้ายด้วยเลข9ลงท้ายด้วยเลข9เนี่ยจะมีตอกโค้ดศาลา1จุดเพิ่มเข้ามานะผมซึ่งองค์นี้ลงท้ายด้วยเลข9เนี่ยก็มี โค้ดศาลาอยู่ตรงนี้นะฮะที่ตอกนะครับ หลังยันทั้งคู่นะผมเลข194กับเลข399โอ้โหอันนี้เลขสวยนะเนี่ย นี่ อ่ะอันนี้ก็เอาไป องค์ละนะพี่นะ จริงๆโค้ดศาลานี่จะหายากกว่าแต่ว่าเอาราคาเท่ากันไปเลยนะพี่นะ ก็องค์ละ800แล้วกันนะลงยา เพราะว่าหายากกว่านะ ลงยาเพราะว่าลุ้นตอนนี้ลังละ เห็นเกิดคุณ เกิด นครสวรรค์เขารับซื้อลังลุ้นอยู่ลังละ 110,000 ก็เท่ากับว่าลุ้นละ 1,100 ถ้าลงยานี่ก็ 1,100 นี่ถูกกว่าลุ้นเองนะพี่นะแต่ว่าอันนั้นเขาได้ลุ้นเนื้อเงินอันนี้ก็ตามเขาเรียกว่าอะไรตามราคานะพี่นะ เปิดให้หมด โอเค วันนี้เรามีมันปูนะฮะ ครึ่งองค์ นะมันปูครึ่งองค์ นี่ เป็น หลังยันทั้งคู่นะผม องค์หนึ่งออกรุ้งแดงองค์หนึ่งออกสีเขียวนะครับ อันนี้สวยกว่านะอันนี้สวยกว่าสวยจัดเลยอันนี้ก็รองลงมานะผม อ่ะเดี๋ยวเอาราคาองค์เขียวก่อนนะฮะนี่ให้ดูจมูกเขียวมรกตนะฮะนี่เขียวปีกแมงทับนะผม นี่ไข่ปลาเม็ดเม็ดเรียงเรียงเนี่ยสวยงาม ด้านหลังเนี่ย เห็นก็บอกว่าดู บล็อกทองคำดูจากด้านหลังตรงพศนะผมก็ยังไม่รู้นะยังไม่ชัวร์ ทองแดงมันปูนะอันนี้ สีธรรมดาหน่อยก็เอาไป600แล้วกันสีธรรมดาหน่อย นะ ส่วนอันนี้ ออกแดง ดูดิ จับมาปั๊บแดงแป๊ด ปกติเนี่ยสีแดงๆแบบนี้ก็จะค่อนข้างแพงนะถ้าสีรุ้งแดงๆนะเพราะว่าอันนี้เป็น ผิวธรรมชาติเลยนะนี่ ผิวขอบเหรียญยังแบบใสปิ๊งอยู่เลย นะครับนี่ด้านหลังก็แดงด้านหน้าก็แดงนะฮะ อ่ะอันนี้เอาไป800นะผมนี่ตามความสวยตามความ ความสวยตามเขาเรียกอะไรตามความสวยแล้วกันนะฮะ ใครไหวก็ลองทักมาคุยดูพี่ถ้าเช่าเยอะก็ได้ลดไปนะฮะแล้วก็ มีเก็บเงินปลายทางนะผม นะฮะมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ อันนี้เป็นชุบเงินเลข324อันนี้เลขเรียงสลับนะครับหลังเป็นพัดยศนี่ สวยงามหายากนะหลังพัดยศ มันหาไม่ยากหรอ น่า <laughs> จะสร้างเท่ากันเลยนะฮะแต่ว่าคนรู้สึกคนจะชอบหลังพัดยศมากกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ อ่ะชุบเงินหลังพัดยศลงยาน้ำเงิน นะอันนี้เอาไป รอบนี้เอาไป900แล้วนะผม นะอย่างที่บอกก็คือถ้า เช่าเยอะก็ลดไปนะฮะ เช่าเยอะก็ลดเยอะนะครับผมโอเคไหวเท่าไหร่ก็ลองต่อมานะฮะ รอบนี้ไม่มียาแดงเลย หาไม่ได้เลย นะฮะใครได้ยาแดงไปก็ รอบที่แล้วไปก็ คุ้มยาแดงนี่รู้สึกจะคนชอบด้วย อ่ะ อันนี้กล่องน้ำเงินเนี่ยเป็นลังมหาชนวนนะฮะซึ่ง ค่อนข้างแพงอยู่นะลังมหาชนวนก็แสนกว่าๆขึ้นไปเหมือนกันอ่ะ อันนี้นี่เป็น มหาชนวน เจาะห่วงนะฮะเป็นเจาะห่วงแล้วก็มีใส่ห่วงไว้ให้ด้วยนะครับสร้าง250เหรียญนะถ้าเจาะห่วงหลังพัดยศนะครับ ซึ่งหลัง เจาะห่วงเนี่ยจะค่อนข้าง นิยมนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าหายากกว่าเนาะ อู้สีสวยนะเห็นเปล่า นี่193สีสวยจมูก จมูกสวยงามฮะปิ๊งปิ๊ง นี่ ด้านหลังก็ผิวกระจกใสนะครับ อันนี้เอาไปเท่าไหร่เดีย อันนี้เปิดไว้1,000ครับ เอาไป1,000แล้วกันนะฮะเจาะห่วง มหาชนวนนะหลังมหาชนวนก็จะแพงกว่าหลังลุ้นธรรมดานะผม หลังมชแพงกว่านะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูเผื่อแบบเข้าคู่เข้าเซตนะฮะ เผื่อมีเข้าคู่เข้าเซต นี่มหาชนวนหมดเลยนะ อ่ะ เอาองค์นี้ก่อนนะฮะหลัง มหาชนวนนะครับผมออกผิวแดงๆส้มๆนิดหนึ่งนะครับเลข1962นะใครชอบก็แคปมาถามแล้ว แคปมาได้เลยนะครับเปิดองค์นี้เปิดอยู่ นี่หลังยันนะ มหาชนวนครึ่งองค์ องค์นี้เปิดอยู่เท่าไหร่เดีย เอาไป800แล้วกันเดาๆเอา <laughs> นี่มหาชนวนอันนี้ก็ออกแดงเหมือนกันนะครับ เลขสวยด้วยเลข2หลักนะอันนี้นะ มีองค์เดียวนะจ๊ะพี่จ๋าเลข อะไร เลข43นะผมไม่ใช่53นะ เลข43นะครับผม อันนี้เขาเขียนว่า53เนาะไม่ใช่นะ43องค์นี้เอาไป3หลักเอ้ย2หลักเอาไป900แล้วกันพี่แพงกว่า100นะครับผมเพราะว่าเลขเขา2หลักเนาะ ตามนั้นนะฮะ มา เป็นมหาชนวนนะครับ หลังพัดยศนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็หลังพัดยศเหมือนกัน โอ้มหาชนวนไม่เหมือนกันเลยนะเดี๋ยวให้ดูทีละองค์ นี่นะมหาชนวนน่าจะเปิดเท่ากันหมดเลยนะครับทั้ง3องค์นี้ นะครับ อันนี้หลังพัดยศนะ มหาชนวนอันนี้เอาไป800นะผมหลังมหาชนวน นี่ อันนี้เลข1645นะครับ นี่ก็800นะฮะส่วนอันนี้ออก น้ำทองนะ ซึ่งก็สวยดี มหาชนวนปกติจะลุ้งๆอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นออกสีน้ำทองมากกว่านะครับ สีก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะฮะ สวย 1112นี่1112เกือบ เขาเรียกว่าอะไรเกือบตอง ถ้าเราตองนี่คือ3ใช่ไหมถ้า4อะโฟเหรอเกือบ1โฟงี้เหรอ <laughs> คืออะไรไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันนี้ก็800เท่ากันแล้วกันนะฮะ นี่มหาชนวนก็มีเท่านี้นะครับผม ก็มีปิดกลางอากาศไป1องค์นะฮะหลังเรียบนะยังไม่ทันได้ถ่ายรูปเลยนะครับยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปเลยนะครับก็ไปก่อนเลยนะฮะหลังเรียบ ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับ ไข่ปลานะ65ใครชอบองค์ไหนก็ลองทักมาคุยนะฮะรับเยอะก็เดี๋ยวลดให้นะผมแล้วก็มี เก็บเงินปลายทางนะฮะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกโอนนะครับ โอเค ไปแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ดูคลิป เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ